โอเคมาแล้ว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  เฮ้ยเปลี่ยนรูปเปลี่ยนรูปปกเดี๋ยววะ <laughs> เปลี่ยนแล้วมั้งเนี่ย ดูยังไงว่าเปลี่ยนรูปปกอย่าง ดูโทรศัพท์แป๊บ มีใครเข้ามาหรือยังเอ่ย น่าจะยังว่าพี่ช้าไปสามนาทีมั้งเนี่ย ไปล้างหน้ามา ดูแป๊บ ดู Shopee ไหนวะเฮ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> วันนี้มาเรียนกันนะได้ได้เลยครับได้เลยครับ น้องเคน้องเคเล่นหลบหลบอะไรนะหลบหลีกเปล่าหลบหลีกเปล่า เล่นยังไงอะเล่นไม่เป็น <laughs> ปกลาดาครับสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับหลูวิว สวัสดีครับคิวน้องปุณด้วยนะโกโก้ด้วยโกโก้ด้วย มามามาพี่เปลี่ยนรูปปกอย่างอะแป๊บนึงพี่ดูขอดูก่อน ดูแป๊บดูแป๊บมาคืนหนีผีเหรอ เล่นยากไหมเล่นยากไหม วันนี้พี่จะเล่นแบบอะไรวันนี้พี่เล่นพี่เล่นแบบ Evade อะ Evade มันเล่นยังไงอะทุกคนมันเล่นยากไหม พี่ครับเราเล่นลบหลีกตอน ไม่ไม่อย่าพี่เล่นตอนนี้ถึงสองทุ่มครึ่ง <laughs> ไม่อยากเล่นเหรอยากเหรออ้าว <laughs> คนนี้บอกยากอีกคนบอกไม่ยาก <laughs> เล่นเล่นเกมเดียวกันอยู่จริงไหมเนี่ย น้องปุณบอกยากน้องโอเคบอกไม่ยาก โอ้ย สวัสดีคัดจมูก <laughs> ไปเล่นแบบอื่นเลยผมเล่นไม่เป็นพี่ก็เล่นไม่เป็นพี่ยังไม่เคยเล่นเลย พี่อะไรพี่พี่พี่เส้นหน่อยถึงสี่ทุ่มด้วยเปล่าผมหยุดนะพรุ่งนี้เฮ้ย พี่พี่ไม่มั่นใจว่าคืนนี้พี่จะอยู่อยู่ดึกไหมนะทุกคนมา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 เข้าอีเพจกัน มันมันแค่หนีใช่ไหม มันมันแค่หนีใช่ไหม เออ พี่ไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงอ่ะ มีน้องชวนพี่เล่นแล้วพี่ไม่รู้เลยเล่นไง ใช่ครับเดี๋ยวผมสอนนะสอนสอนพี่หน่อยสอนพี่หน่อยไม่ยากเนาะ ไปไปเซิร์ฟคนน้อยดีกว่า เอ้ยหรือว่าเซิร์ฟส่วนตัวฟรีปะเนี่ยโอ้ยจะสิบ Robux เลยเหรอมันไปคนน้อยเถอะ <laughs> Robux ไม่มี Robux พี่ไม่มีแล้ว <laughs> obby obby ตอนไหนไม่รู้เลยครับ obby ตอนไหน มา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 อ่ะอุ้ยมันได้ตั้งสิบห้าคนเองเหรอ อ่ะแยกแยกกันเข้ามาแล้วกัน <laughs> แยกเข้ามาแล้วกันพี่ไม่ได้เปิดเพลงนะพี่ไม่รู้ว่า map มันมีเพลงหรือเปล่า obby สนุกอ่ะ สนุกที่ได้แกล้งพี่ใช่ป่ะ เอาตามเข้ามานะตามเข้ามาตามเข้ามา <laughs> แต่ก็มีคนเข้ามีคนออกมั้ง มันจะมีเพลงไหมเนี่ยมีเพลงเหรอ กลัวมันจะเงียบเหลือเกิน ร้านค้าร้านค้านี่คืออะไรอ่ะร้านค้านี่คืออะไรอ่ะ ผมเคยเล่นนะสนุกอยู่นะสนุกใช่ไหม เฮ้ยมีมีไฟฉายป่ะ ผมมันเก็บตังค์ได้เหรอ่ะนี่คืออะไร อ้าวน้องไม่เห็นกันเนี่ย <laughs> อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเล่นเดี๋ยวก็รู้เองแหละมามาเข้ามาทุกคนเข้ามาเข้ามา กดเข้าร่วมเกมเนาะใช่ไหม จะเป็นพี่จะไปเล่น Roblox ตอนไหนครับพี่พี่เล่นอยู่นะพี่เล่นอยู่นะซื้อของ เฮ้ย ถูกถูกกันแล้วใช่ไหมอันอันนี้เหรอใช่ไหม มันเล่นยังไงอ่ะโอเค เล่นไม่เป็น <laughs> เล่นไม่เป็น อ๋อมาให้หลบหนีพวกบีพวกเนี้ยเหรอ ในก็ก็คือในป่า ยังไม่ได้เล่นนะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เล่นพวกนี้นะน้องเบสเอ้ยเดี๋ยววันนี้พี่เล่นแบบนี้กันพี่ก็เล่นไม่เป็นเหมือนกัน มีใครเล่นเป็นมั่งแบบนี้ แล้วไม่ให้เราหนีไปไหนอ่ะ <laughs> ไอ้เหี้ย ไม่เห็นจะหนีได้เลย ไหนใครมีใครมีเคล็ดลับอะไรบ้างบอกพี่เลยดิพี่พี่ไม่รู้มันเล่นยังไงอ่ะ เฮ้ยน้องเคมอุ้มพี่แล้ววะ ไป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 ไหนอ่ะวันนี้เราไปไหนเนี่ย มันตัวอะไรวะน่ะ หาทางออกเหรอวิรชัยมาครับสวัสดีครับไปเข้าด้วยนะ อ่ะ <laughs> เล่นยังไงวะเล่นไม่เป็นเนี่ย เล่นไม่เป็นอ่ะไม่ได้ศึกษามาก่อนนะ เดี๋ยวเราดูร้านค้าแป๊บนะพี่ดูร้านค้าแป๊บหนึ่ง เงินเหรอเงินเงินหาจากไหนวะเนี่ย มีเท่าไหร่พี่ไม่รู้เลยตอนนี้ ปุ๊บ อารมณ์อุปกรณ์ เอ่อ มาดูเงินตรงไหนวะหนูชื่ออะไรเอ๊ะอ้าวชิบหายพี่ลืม <laughs> บอกแล้วเล่นยากเหรอเออเออว่าเล่นยากจริงว่ะ เล่นไม่เป็นอ่ะพี่เล่นไม่เป็นอ่ะ อุ้ย ให้ทายหนูชื่ออะไรหนูชื่อหวาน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  หวานหวานมาเล่นกันมาหวานหวานมาเล่นกัน เล่นยังไงวะ ไม่มีชีวิตเหลืออยู่ อ่ะแล้วเราต้องทำไงต่อรอทุกคนตายเหรอออก อ๋อต้องออกเหรออันนี้ต้องออกปะ ทักทายสวัสดีครับฟุก อัน เล่นไม่เป็นอ่ะ อ๋อดูดูได้เหรอตรงไหนวะ บทเบราว์เซอร์ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ๋อเนี่ยผู้ชมอ๋อ เล่นเกมอื่นเฮ้ยยากว่ะ หนีจนหมดเวลาใช่ไหม ไม่เล่นเหรอพี่เล่นเกมอะไรอ่ะพี่เล่นหลบหลบหลบหนีครับ Evade เล่นไม่เป็นเหมือนกัน map อะไร <laughs> อ๋อเนี่ย พี่อยู่รอสี่สิบเจ็ดวิ มีคนอยู่รอสองนาทีสี่สิบ มันจะยากขนาดนั้นเลยเหรอวะพี่เป็นวิญญาณวะ มีใครเข้าไม่ได้ปะเนี่ยเดี๋ยวช่วยเองเหรอ <laughs> มันก็มีคนเซียนแบบนี้นี่หว่า เอ๊ะคนนี้คุณคุณนะคนนี้คุณคุณนะ วิ่งหนีมีมครับ แล้วใครวิ่งหนีใช่ไหมโอเค อ่ะแล้วทำไมพี่ไม่พี่ไม่เกิดอ่ะ อ๋ออ๋อนี่นี่นี่ เฮ้ยน้องเคกู แล้วแล้วแล้วพี่จะอุ้มน้องไงอ่ะ ไอ้เจ๊ <laughs> กูไปละ กดชิปวิ่งใช่ไหมผมเล่นด้วยมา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 ตามเข้ามากัปตันไม่จำได้ครับกัปตันกัปตันตามพี่เข้ามานะ ยืนอยู่ใกล้ๆอยู่ดีๆก็ล้มเลย <laughs> เอาปูนมาเหรอปูนปูนปูนเข้ามา เฮ้ยโอ้ตกใจคนแล้วมันหนีอะไรกันมาวะ <laughs> มันหนีอะไรกันมาวะน่ะ กูไม่จะเจอ กูเจอละ ก็คือมีอะไรวะนะ <laughs> เฮ้ยกูยังอยู่กูยังอยู่กูยังอยู่พี่เซิร์ฟเต็มเข้าไม่ได้เลยเดี๋ยวหนูขอรอคิวมาหน่อยเนาะเดี๋ยวก็น่าจะเข้าได้ปะ พี่ครับ เอฟ ซี อยากเล่นเดี๋ยวผม add ไปละ เออวันลืม จนกว่าเราจะเจอสิบ วัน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 พิมพ์อะไรมาจนกว่าเราจะเจอไปสิบกว่าคลิปแล้วเนี่ยอ๋อ วัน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 ต้องกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือน อันนี้คือมันกำลังจะไล่ฆ่าเราใช่ไหม <laughs> ไอ้ยังอย่างบีมแล้ววะ มามาพี่พี่อยู่รอดพี่อยู่รอดพี่เก่งอยู่แล้ว มันแค่วิ่งไปเรื่อยๆวะ มันจะไปยากอะไร เมื่อเช้าเขาได้ก็ก็คือกับพี่ วันหวานไงวันหวาน แล้วก็มีคนหนึ่งใครก็ไม่รู้ เมื่อเช้าพี่นั่งเก็บ candy อยู่อะ เล่นไงวิวพี่ก็ไม่รู้พี่ก็วิ่งอย่างเลย <laughs> พี่ไม่เห็นเจออะไรเลย มาอ๋อนี่ไงมีมกูไปละไปละแล้วทำไมมันมีแบบเดียวอ่ะมันมีแบบอื่นเหรอ วิ่งแล้ววิ่งแล้วจ้ำเลย วิ่งโคตรไวอ่ะวิ่งโคตรไวอ่ะ แล้วแล้วแล้วเรา เราต้องวิ่งไป ถึงไหน สามสิบวิเหรอ พี่กลับมาแล้วตั้นตั้น สวัสดีครับ <laughs> ตั้นตั้นมาช่วงตอนไหนอ่ะ ตั้นตั้นใช้เมลเดิมไหมไม่ไม่คุ้นชื่อตั้นเลย อยากเล่นล็อบบี้กับพี่ เอ้ยอ่ะจริงปะ ไม่ค่อยมันเลยวะทุกคน <laughs> ค่อนข้างผิดหวังนะ ค่อนข้างผิดหวังนะมันมันสนุกยังไงอะ ดูฟิลว่ายังไงบ้างไม่บอกไม่บอก ค่อนข้างผิดหวังแปลกๆนะ มันสนุกยังไงอะ พี่ต้องระวังตอนที่ปิดโหมดล่องหน อ๋อตอนเล่นห้าร้อยวันเหรอตั้น ออบบี้ไหมไป obby ไหม <laughs> ทำไม มันมันดูผิดหวังแปลกๆอ่ะ <laughs> มีใครอยากเล่นล็อบบี้ไหมงั้นเดี๋ยวพี่ปิดไลฟ์เปิดใหม่ไปล็อบบี้กันไหมทุกคน ไอพี่พี่ว่ามันเหงาเหงาว่าแบบเนี้ย มันดูเหงาเหงาแปลกๆอ่ะ เออสนุกตัวแกงวีเฮ้ย มึงมึงหลบไปเลยฮัท ชัวร์เด็กต่อยกันตายอ่ะ อ่ะเดี๋ยวพี่ขอเล่นอีกสักสองสองแมตช์ละกันสองแมตช์ เฟิร์นเฟิร์นมันสนุก เฟิร์นทำไมมันมันมันรู้สึกแบบมัน มันไม่มีอะไรเลยอ่ะเฟิร์น อ้าวสตาร์เหรอเนี่ย เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวพี่ขอแป๊บนะ ถ้าพี่ทำคลิปขอเล่นด้วยพี่ยังยังไม่ได้ทำคลิปเลย ไปล็อบบี้ไหมใครอยากเล่นล็อบบี้ไหม พี่พี่นึกว่ามันจะมันกว่านี้สิ ออกอ่ะไปข้าว <laughs> พี่ครับปังเองปังสวัสดีครับ ดูผิดหวังแปลกๆ ผิดหวังแปลกๆอ่ะเรา obby obby เราจะเล่นแบบไหนทุกคนมีใครอยากเล่นแบบไหนบ้าง obby ใครอยากเล่นแบบไหนบ้าง แล้วแล้วใจพี่เลย map เดิมเหรอ map เดิมมันมันมันไม่น่าเบื่อหรอ map เดิมอะ obby นะ obby obby อ่ะงั้นงั้นเดี๋ยวขอพี่ขอเวลาแป๊บนึงเนี่ยแป๊บพี่ขอห้องน้ำก่อนเดี๋ยวเจอกันทุ่มหนึ่ง obby เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่มาแป๊บนึง เจอกันหนึ่งทุ่มแล้วกัน obby obby อ่ะงั้นเดี๋ยวทุ่มหนึ่งมามามากันใหม่นะทุกคนเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่มาแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ขอคุยงานก่อน ทุ่มหนึ่งนะทุ่มหนึ่งนะ obby เจอกันเจอกันเจอกัน เหงาอะแบบนี้เหงาอะหนึ่งทุ่มนะหนึ่งทุ่มนะหนึ่งทุ่มหนึ่งทุ่มอีกสิบนาทีเจอกันใหม่ เดี๋ยวพี่ขอคุยงานกับแป๊บนึงนะ เอ้าพี่ผ่านกูออกไงวะเนี่ย <laughs> ไปเนี่ยเหรอเฟิร์นเฟิร์นเดี๋ยวไปเล่น obby กันดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวพี่รอเล่น obby ตอนหนึ่งทุ่มนะ พิมพ์ไงเดี๋ยวเนี่ย ได้เลยเจอกันหนึ่งทุ่ม บิด อยากเล่นฮาเว่นเหรอนารานาราเดี๋ยวเดี๋ยวไว้นะ เดี๋ยวพี่มาเดี๋ยวพี่มาวันนึงคุยงานแป๊บ สิบนาทีเจอกัน